โอเคครับสวัสดี
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ความยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับตอนที่ประกาศตอนนั้นอยู่ที่ไหนยังยังไง
วันวันนั้นผมอยู่ที่สตูลครับ อยู่ที่สตูลกำลังอ่าอะไรอ่ะ กำลังนั่งทำงานอยู่ชิ้นชิ้นหนึ่งกำลังงานทำงานเขียนชิ้นใหม่อยู่ แล้วก็ แล้วก็ คือเป็นเรื่องปกติอ่ะผมส่งส่งไปพอพอเข้ารอบแล้วก็ มัน จะพูดว่าไงอ่ะมันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าเฮ้ยเราก็ทำเต็มที่ของเราใช่ไหมล่ะ เอ่อการจะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ทัศนะของของ กรรมการเขาเผอิญว่า ปีนี้ อาจจะมองตรงกันมั้งว่าเดฟันมันมีมันมีมันมีศักยภาพที่จะ ที่จะให้รางวัลได้อะไรอย่างเงี้ยอ่า เขาก็ประกาศมา
ครับผมพูดถึงเดฟันให้ฟังนิดนึงครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้
อ่าฮะ นะ
พูดถึงหนังสือเดฟันให้ฟัง
เออ เดฟันเนี่ย จริงๆอ่าผมประมวลมาจากเรื่องเล่าของของ ของคนเฒ่าคนแก่เนาะคนเฒ่าคนแก่ที่ที่เขาเคยเล่าให้ฟังว่า บรรพบุรุษของของเราเนี่ยอพยพมาจาก มาเลเซียเอ่ออพยพมาจากไซบุรีอะไรเงี้ยแต่ว่า อ่าผมผมเอามาเขียนในฐานะเรื่องเล่า นะครับ มันมันมันไม่ใช่ประวัติของตระกูลหรือหรือเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอะไรพวกนั้นนะฮะมันเป็นเรื่องเล่าเอาเอามาเล่าใหม่เอามา อ่า เอามาบทย่อยรวมกับข้อมูลอื่นๆข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชุด คาบสมุทรภาคใต้ อ่า ที่ที่คนกลุ่มหนึ่งทะเลาะกับรัฐบาลในเรื่อง จุดยืนทางความคิดหรืออุดมการณ์ทางการเมืองอะไรเงี้ยนะ อ่าแต่ก็ ผมผมก็สร้างครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ขี่เสือข้ามพรมแดนมาจากมาเลหนีหนีพวกอังกฤษมา คือคือคือเรื่องมันเปิดในช่วงปีอ่า สองสี่ห้าสองเป็นปีเดียวกับที่อังกฤษขีดพรมแดนแบ่งแบ่งแบ่งเขตแดนใหม่ระหว่าง ระหว่างสยามกับ อ่ามาเลเซียของอังกฤษอ่าแล้วก็ปีปีนั้นแหละ บรรพบุรุษของ บรรพบุรุษของเดฟันเนี่ยเขาก็อพยพขี่เสือข้ามพรมแดนมาเพื่อจะหาที่ ตั้งถิ่นฐานใหม่ อ่าครับ นั่นคือเรื่องคร่าวๆนะครับ แล้วก็
หาซื้อได้ หมายเลขเท่าไหร่ครับ
ยังไงนะ
หาซื้อบูธเรา
อ๋อเดฟันก็ เอ่อ ซี ศูนย์เจ็ด เนาะ ซี ศูนย์เจ็ด ร่วมกับสำนักพิมพ์นาครแล้วก็แล้วก็ สำนักพิมพ์เวลานะครับ ซี ศูนย์เจ็ด นะครับ
ขอถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งเห็นบอกว่ากำลังทำงานงานเขียนเล่มใหม่อยู่
ใช่ฮะ
พอจะเปรยๆได้ไหมครับแยบๆสักนิดหนึ่ง
ก็ อ่าเล่าไล่คร่าวๆว่ามันเป็นเป็นเรื่องการค้ามนุษย์เนาะค้ามนุษย์โรฮิงญาเพราะว่าพื้นที่ ที่ที่ผมไปไปอยู่ไปใช้ชีวิตอยู่มันเป็นพื้นที่ สำคัญ ของ การค้ามนุษย์ก็คือโรฮิงญานะครับเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้เมือง เมืองชายแดนตรงตรงนั้นพอดีที่ที่เกิดเกิดเหตุการณ์ ที่รับรู้กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีเรื่องเล่าบางชุดที่ ที่ผมไม่อยาก ไม่อยากเล่าตอนนี้ แต่ว่ารวมๆก็คือจะเขียนเรื่องนี้เพราะว่าผมเคยเขียนเรื่องสั้น มาก่อนนะครับเคยเขียนเรื่องสั้นเรื่องเรื่องค้ามนุษย์โรฮิงญาเนี่ยส่งไป ราหูอมจันทร์ซึ่งจะออก อ่าเนี่ยเมษาเนี้ย เป็นเรื่องสั้นฉบับเรื่องสั้น แต่ว่าผมจะเอามามาคลี่มาขยายมามามาเพิ่มมิติเพิ่มอะไรหลายๆอย่าง ขยายซึ่ง ซึ่งมันมันมีบางส่วนที่เชื่อมร้อยกับเดฟันอยู่ อ่าหมู่บ้านชุมชนในป่าโกงกางซึ่งซึ่งซึ่งในเดฟันนี่ก็มีตัวละครญาติเดฟันคนหนึ่ง เคยเคยไปที่นั่นอะไรเงี้ยอ่าก็คือฉาก สัมพันธ์กับเดฟันอ่าซึ่งผมตั้งใจว่าจะเขียน จะเขียนประวัติศาสตร์คาบสมุทรภาคใต้เนี่ย ชิ้นส่วนซึ่งเดฟันก็เป็นเป็นเป็นชิ้นส่วนหนึ่งนะครับพอครบ พอครบสี่ห้าชิ้นเนี่ย มันจะเป็นอ่าภาพแผนที่ประวัติศาสตร์ชิ้นใหญ่ของคาบสมุทรภาคใต้ ใช่ฮะซึ่งซึ่งผมวางแผนไว้ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเขียนเดฟันแล้วอ่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็รออ่านนะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณมากครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ